สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแอบผูกระเบิดใต้กระบะอส.ตากใบก่อนกดบึ้มขณะขับรถกลับบ้านรถพังร่างกระจายนะครับ เมื่อเวลา 16.00 น.นะครับวันที่ 20 ตุลาคม 58 นะครับ ร้อยตำรวจโทบุญสนิทเขียวประดิษฐ์นะครับพนักงานสอบสวนสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาส รับแจ้งมีเหตุ ระเบิดขึ้นบริเวณถนนบริบาลประชาชนหมู่ 3 ตำบลเจ๊แห อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายจึงพร้อมด้วย พันตำรวจเอกจิรเดชพระสว่างผู้กำกับการสภ.ตากใบพลตำรวจตรีพัฒนวุฒิอังคณาวิน ผู้ กำกับการภูธรจังหวัดนราธิวาส นท.กฤษณะยวงสะอาดผบ.ฉก.นราธิวาส 31 เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนปภ.ภูธรจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานภูธรจังหวัดนราธิวาสและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร จำนวนหนึ่งรุดไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอน ทองทะเบียนบใบไม้จอจาน2753นราธิวาส ซึ่งจอดอยู่บริเวณสามแยกถูกแรงระเบิด ได้รับความเสียหายนะครับเกือบทั้งคันและมีซากชิ้นส่วนของนายอิสมาแอร์จิหามาตอ อายุ 54 ปีนะครับซึ่งเป็นอส.อำเภอตากใบ และเป็นเจ้าของรถกระจัดกระจายอยู่ใต้ท้องรถ นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนของรถกระบะ กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณในรัศมี 30 เมตรนะครับ รวมทั้งมีเศษ ซากชิ้นของระเบิด แสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในกล่อง หนักประมาณ 10 กิโลกรัมนะครับจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารตกกระจายเช่นกันนะครับ เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนทราบ ว่าหลังจากที่นายอิสมาแอร์ผู้ตายได้ออกเวร หลังจากปฏิบัติหน้าที่ที่ว่าการ อำเภอตากใบนะครับจึงขับรถกระบะเพื่อเดินทางกลับบ้านพักเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 200 เมตรนะครับ มีคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ ในละแวกจุด เกิดเหตุนะครับใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิดที่คนร้ายลอบนำไปผูกไว้ ที่บริเวณคัสซีใต้ห้องโดยสารครับ จนเกิดระเบิดขึ้นทำให้นายอิสมาแอร์เสียชีวิตคาซากรถนะครับ พันตำรวจเอก จิรเดชพระสว่างผู้กำกับการสภ.ละแงะเปิดเผยว่าเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าคนร้ายน่าจะแอบนำระเบิดไปผูกไว้ใต้ท้องรถ ที่ใดที่หนึ่งที่นายอิสมาแอร์นำรถไปจอดโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ซึ่งเป้าหมายกลุ่มคนร้ายได้เจาะจง ที่จะสังหารนายอิสมาแอร์เพื่อแก้แค้นเพราะนายอิสมาแอร์เป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตากใบวิสามัญคนร้ายเสียชีวิตเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2555 ที่คนร้ายนัด แนะก่อเหตุลอบวางระเบิดป่วนเขตเทศบาล เมืองตากใบนะครับอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจำนวน 3 จุดรวมถึงบุกโจมตีที่ตั้งของสถานีตำรวจ น้ำตากใบในครั้งนั้นด้วยซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบ 3 ปีของเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับ